สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Maurice Lacroix Pontos S Diver ไซส์ 42 มิลสีขาวเรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล Pontos S Diver นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้สดๆ ร้อนๆ ของทางแบรนด์ Maurice Lacroix เลยนะครับ ซึ่งประวัติที่มาที่ไปนะครับ จริงๆ ก็ผมมีการเล่าไปในเรือนสีดำก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้เล่าแบบคร่าวๆเลยนะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับ ก็คือ Pontos S Diver เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่เคยมีวางขายมาตั้งแต่ช่วงปี 2010 ต้นๆแล้วนะครับ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเลิกผลิตไปเพราะว่าจะไปโฟกัสกับทางรุ่นไอคอนที่กำลังจะเปิดตัวนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ไอคอนเนี่ยก็เปิดตัวมาแล้วก็ติดตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางแบรนด์ก็เลยเอารุ่นที่เคยเป็นตำนาน แล้วก็คนอยากจะให้เอากลับมาทำใหม่มากที่สุดอย่าง Pontos S เนี่ยเอามา redesign ใหม่ให้มันใส่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เปิดตัวใหม่ในรอบนี้นั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปคร่าวๆของทางรุ่นนี้นะครับ โดยที่ความน่าสนใจของ Pontos S Diver เนี่ยมันก็มีอยู่หลายส่วนเลยนะ อย่างแรกเลยเนี่ยมันก็คือเป็นนาฬิกาที่หน้าตาสไตล์ดำน้ำแต่ว่าจะเป็นสไตล์คอมเพรสเซอร์นะครับ ก็คือจะเป็นขอบ bezel อยู่ด้านในแบบนี้ สังเกตดูว่าทุกอย่างมันจะอยู่ด้านในหน้าปัดด้านในกระจกหมดเลยนะ จะแตกต่างกับนาฬิกาดำน้ำรุ่นปกติที่แบบขอบ bezel จะอยู่ด้านนอก แล้วก็หมุนเองได้ง่าย ๆนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดเราจะหมุนขอบด้านในอ่ะเราต้องคลายเม็ดมะยมด้านบนแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยดึงออกมานะครับ แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงได้เลยนะ มันก็จะเป็นการหมุนขอบ bezel ตัวด้านในแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการใช้งานที่อาจจะมีความยุ่งยากมากขึ้นอีก step หนึ่ง แต่ถ้าเกิดเรานึกถึงในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้งานพวกขอบหมุนแบบนี้เท่าไหร่อยู่แล้วนะ ดังนั้นการที่เขาแบบให้ระบบเป็น screw down crown แบบนี้เพื่อล็อกขอบไว้นิ่งๆอ่ะ มันก็ดีตรงที่มันก็จะไม่ไปโดนนู่นโดนนี่แล้วก็หมุนเองโดยอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็มันก็จะดูตรงตลอดเวลาดูแบบมีการ fix ตำแหน่งตลอดเวลาด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็จริงๆ เรียกว่าเป็นข้อดีในการใช้งานทั่วๆไปมากกว่านะ แต่แน่นอนนะครับถ้าเกิดใครที่อยากเอาไปใช้งานในการดำน้ำหรือว่าเอาไปหมุนจับเวลาใต้น้ำหรือตอนว่ายน้ำทะเลอยู่เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าตัวเม็ดมะยมของเขาเนี่ยมันก็กันน้ำกระทั่งตอนที่เราเกลียวออกมาด้านนอกอ่ะมันก็สามารถกันน้ำได้ด้วยนะ อันนี้ทางแบรนด์ Maurice Lacroix ก็มีการ confirm มาว่าไม่ต้องห่วงนะครับใช้งานใต้น้ำได้เลย ส่วนเรือนนี้เนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับสำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะเลือกสีไหนดีนะ คืออย่างสีขาวเนี่ยมันจะมีการเล่นหน้าปัดเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นการลงสีแลกเกอร์สีขาวนะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปเทียบกับสีดำนะ สีดำจะเป็น texture ลาย grain ลายแบบขรุขระแบบนี้นะครับ สีขาวก็จะมาแนวเรียบร้อยมากๆนะ ไม่ได้มีลายอะไรที่แบบมันดูแน่นดูมี detail มากมาย ซึ่งผมว่าดู clean ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ แล้วก็ทำให้พวก marker พวกสเกลตัวเลขต่างๆ นานาเนี่ยมันก็ดูเด่นขึ้นมาด้วยนะ โดยอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ พวก marker ต่างๆนานาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมี lume มาให้ไม่แปลกอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็จะเห็นสีขาวๆตรงนี้เลย ซึ่งก็เป็น Super-LumiNova ที่เรืองแสงขึ้นมาได้ดีมากๆในที่มืดนะครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์มากๆเนี่ยคือไอ้ตัวเลขอย่างเงี้ยเลข 10 20 30 ตรงเนี้ยมันเป็นสีน้ำเงินนะ แต่ถ้าว่ามันก็เป็น lume มาให้ด้วยนะครับ ทีแรกผมไม่คิดเลยนะว่าเอ้ยมันจะเป็น lume ได้จริงๆ เพราะว่าสีนี่มันมาเข้มมากๆนะ ปกติผมไม่เคยเจอ lume ที่สีเข้มแบบนี้มาก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาพวกไฟฉาย UV มาส่องดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าเอ้ยมันคือการผสม lume มาจริงๆ แต่ว่าเป็น lume ที่แบบเข้มมากๆ ดังนั้นมันก็พอจะเรืองแสงให้เราเห็นอยู่บ้างในบางสภาวะนะ แต่ก็เรียกว่าไม่ได้เด่นอะไรมากนะครับไอ้พวก marker ด้านนอกเนี่ย คือมีไว้เป็นกิมมิคให้เราแบบตกใจเล่นว่าเอ้ยมี lume มาด้วยอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะ แต่ใช้งานจริงเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะต้องมองสเกลด้านในเป็นหลักนะครับ ส่วนเข็มเนี่ยจะมีการเล่น detail มานิดนึงตรงที่ปลายเข็มนาทีเนี่ยจะเป็นการเคลือบสีขอบๆมาด้วย มันจะไม่ใช่สีดำนะครับ มันจะเป็นน้ำเงินที่เข้มมากๆ จนมองบางมุมเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสีดำไปเลย แต่จริงๆมันแบบน้ำเงินอะน้ำเงินแบบค่อนข้างจะชัดเลยนะครับ เวลามองด้วยสภาพแสงจริงนะ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นตระกูล ML115 นะ ก็เรียกว่าเป็นเครื่องรุ่นเดียวกันกับตัว Maurice Lacroix Icon เลยนะครับ ตระกูลเดียวกันเป๊ะเลย เม็ดมะยมเนี่ยสามารถคลายออกมาก่อนได้นะครับ เป็น screw down crown นะ แล้วก็หมุนขึ้นเนี่ยเพื่อขึ้น lug ด้วยมือได้เลยนะครับ ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งช่องวันที่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ฟีเจอร์การใช้งานก็แค่นี้เองนะ แยกกัน 2 อันอย่างชัดเจน เม็ดมะยมก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากนะ ขนาดความใหญ่นี่คือแบบพอดีนิ้วมากๆนะครับ หยิบจับได้ค่อนข้างจะแน่นหนาเลย รายละเอียดฟังก์ชันการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยเป็น sapphire crystal นะ แล้วก็มีการเคลือบ anti reflect coating มาค่อนข้างจะเห็นชัดนะ อย่างอันเนี้ยเวลามาเจอแสงเต็มๆ เราก็จะเห็นความสะท้อนม่วงเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยชัดเจนมากๆนะครับ ซึ่งสังเกตดูดีๆนะ จริงๆ มันถือว่าตัดแสงได้พอๆกับเรือนหน้าปัดสีดำนะครับ แต่ถ้าว่าด้วยความที่หน้าปัดมันสว่างเราจะเห็นด้านในได้ชัดมากๆนะ เอาอย่างง่ายๆเลยอย่างหน้าดำเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ เวลาผมหมุนขึ้นมาแบบเนี้ยผมจะเห็นแสงสะท้อนแล้วก็แบบจะเห็นอย่างเงี้ย อันนี้คือมือถือที่ผมใช้ถ่ายคลิปนี้อยู่นะครับ มันก็จะสะท้อนขึ้นมาชัดเจนมากๆ อย่างเช่นเวลาผมเอานิ้วขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยลองดูนะครับ จะเห็นนิ้วผมแบบสะท้อนเข้ามาในหน้าปัดชัดมากๆเลย แต่ถ้าเกิดกลับกันนะ เรามาดูที่ตัวหน้าสีขาว เรายังพอจะเห็นอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือเงามือถือเนี่ยสะท้อนมาอยู่บ้างนะ เห็นอยู่ประมาณนึง แล้วก็เวลาผมเอานิ้วมาอย่างเงี้ย ก็จะมีการเห็น movement สีที่มันขยับอยู่บ้าง แต่สังเกตดูความชัดอะคือหน้าปัดสีขาวมันดูเคลียร์ดูแบบเนียนตากว่าประมาณนึงนะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นจุดแรกเลยนะสำหรับคนที่อยากจะได้หน้าปัดที่มัน clean น่ะตัวหน้าขาวเนี่ยมันจะดูแบบสบายตามากกว่า ดูแบบไม่ค่อยมีอะไรสะท้อนเท่ากับตัวหน้าดำนะครับ ทั้งที่กระจกตัดแสงเนี่ยพอๆกันเลยนะ แต่ว่าหน้าขาวมันช่วยได้มากจริงๆนะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบตัวหน้าดำเลยนะครับ ส่วนขนาด case size ก็ใกล้ๆเคียงกันอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 42 มิล ความหนานี่อยู่ที่ 13.5 นะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยถ้าเกิดเอาจากตัวเคสอะจะอยู่ที่ประมาณ 50 มิล แต่ถ้าเกิดว่าจากสายเลยเนี่ยจะไปประมาณ 53 มิลนะครับ ทรงเคสก็มาในสไตล์ Pontos เลยนะ คือ Pontos เนี่ยทรงเขาจะมีการอย่างเงี้ย อ้วนๆโค้งๆหน่อยนะครับ ด้านข้างจะดูมนๆ แล้วก็ขัดเงาขัดด้านมาดีนะไอ้ส่วนขัดเงาเชื่อมขัดด้านตรงนี้ทำมาดีมากนะครับ มีความคมแต่ว่าไม่บาดมืออันนี้เป็น detail ที่ผมชอบมากเลย แล้วก็คือดูเป็นนาฬิกาที่มีราคามากนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบนะ คือตัวสายเนี่ยสังเกตดูว่าดีไซน์เขาจะมีการตัดเหลี่ยมมุมให้มันล้อไปกับตัว lug ด้วยนะครับ ก็จะดูต่อเนื่องกับตัวเรือนมากๆ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ของเรือนนี้ทำได้ดีนะครับ ส่วนน้ำหนักของเรือนนี้นะอยู่ที่ประมาณ 124 กรัม ส่วนของสายเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นสายที่มีความหนืดๆนะ คือจับๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูนุ่มนิ่มเหมือนซิลิโคน หรือว่ามีความลื่นมากๆ แต่อันเนี้ยมันสัมผัสได้เลยว่ามันจะใช้งานได้ยาวนะครับ แล้วก็เวลาเจอน้ำเจอเหงื่อค่อนข้างจะทนนะ เป็นตระกูล FKM Rubber นะครับ ด้านหลังก็เรียบๆมาแบบนี้นะ แล้วก็สังเกตดูว่าตัวสายเนี่ยมีการเจาะรูฝั่งนี้มาให้เยอะนะ ก็เอาไว้เผื่อในการใช้งานดำน้ำเวลาใส่ wetsuit ที่มีความหนาอะไรแบบนี้ก็สามารถเลื่อนตำแหน่งได้ง่ายนะครับ ภาพรวมสายถือว่าโอเคเลย แล้วก็สีที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือสายน้ำเงินแบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นสายสีขาว แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นสายผ้าสีน้ำเงิน ซึ่งเดี๋ยวผมลองให้ดูทุกเส้นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมาลองกับสายน้ำเงินดูก่อน โดยที่สายน้ำเงินที่เขาให้มาเนี่ยก็ทำให้ mood and tone ของนาฬิกาเนี่ยมันดู Sport ขึ้นประมาณหนึ่งนะ คือจริงๆ หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันดูค่อนข้างไปทาง luxury ดูไปทางแบบ Sport แบบแนว clean clean ดูคุณหนูคุณหนูนิดนึง แต่ว่าพอมีสายน้ำเงินเข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็จะช่วยดึงความคุณหนู ดึงความแบบสว่างสว่างเนี่ยลงมาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการเล่นสีที่มันเข้มขึ้นดูดุดันขึ้นประมาณหนึ่ง ดังนั้นถือว่าเป็นสีขาวที่ผู้ชายใส่ได้สบายมากนะครับ ทีแรกผมเห็นหน้าปัดขาวจั๊วแบบนี้ก็แอบกังวลนิดนึงว่าผู้ชายใส่แล้วจะเขินๆหรือเปล่านะครับ จะดูสาวไปไหม แต่ด้วย sizing ของมันด้วยการที่แบบมันมากับสายน้ำเงินแบบนี้ ยังไงมันก็ใส่ได้สบายอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ fitting บนข้อมือเล็กๆเนี่ยโอเคมากนะ คือด้วยความที่สายสังเกตดูว่ามันไม่ได้มีการตีโค้งเยอะ มันหักลงมาได้ค่อนข้างจะตรงมากนะครับทำให้ข้อมือเล็กๆแบบผมอ่ะ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนเนี่ย ใส่ได้แบบไม่มีปัญหาเลย อันนี้ก็เป็นเรือน 42 มิลไซส์ใหญ่ที่ใส่ได้ง่ายกว่าที่คิดมากๆนะครับ เรื่อง fitting เนี่ยสอบผ่านคนข้อมือเล็กใส่ได้สบายมากนะ ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงคนข้อมือใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือสัก 6 นิ้วเป็นต้นไปเนี่ยยังไงใส่ออกมาสวยมากๆอยู่ละ ขนาดข้อมือเล็กอย่างผมอะยังใส่สวยเลย ดังนั้นข้อมือใหญ่นี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะสำหรับเรือนนี้ อันนี้ก็เป็น feeling สายน้ำเงินอยู่บนข้อมือผมนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เลยนะ ลองดูนะว่าเป็นคู่สีที่เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับ ก็จริงๆ ถ้าเกิดใส่สายน้ำเงินน่ะมันก็จะดูเรียบร้อยประมาณหนึ่งนะ ใส่ไปทำงานใส่ไปออฟฟิศนี่ผมว่าไม่เขินเลยนะครับ ใส่แบบทั่วๆไปได้สบายเลย หรือแม้แต่เพื่อนๆ ถ้าเกิดจะเอาไปใส่กับพวกสูทหรือว่างานที่มันแบบมีความ casual เป็น smart casual อะไรแบบนี้ประมาณหนึ่งอ่ะผมว่าก็ยังใส่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ดูแบบสีไม่ได้โดดออกมามาก ไม่ได้เตะตามาก ยังดูโทนแบบเรียบร้อยอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสีหนึ่งที่น่าจะไปได้หลากหลายโอกาสดีนะ แล้วก็กลิ่นอายเนี่ยเวลามองหน้าปัดมันก็จะดูclean clean ดูขาวๆแบบ นวลๆตา soft มากอะแล้วก็ไอ้เรื่องการตัดแสงเนี่ยอย่างที่บอกหน้าปัดขาวช่วยได้มากจริงๆนะครับเวลาอยู่บนข้อเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า มันดูแบบมีความใสมีความเคลียร์ทั้งที่จริงๆเนี่ยมันยังไม่เคลียร์นะมันสะท้อนแสงประมาณนึงนะแต่ว่ามันก็กลืนไปกับหน้าปัดสีขาวดูเนียนตาดีนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ได้เปรียบมากๆนะสำหรับสายน้ำเงินก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเป็นสายสีขาวให้ดูนะอยู่กับสายขาวออกมาประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ คือต้องบอกว่าสายขาวเนี่ยเป็นหนึ่งในสายทีเด็ดของเรือนนี้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนปั๊บเนี่ยลุคมันเปลี่ยนจริงๆนะอย่างอันเนี้ยเพื่อนๆเห็นปั๊บจะรู้สึกแบบมันเป็นนาฬิกาที่มีความคุณหนูนะครับเป็นนาฬิกาดำน้ำที่ไม่รู้สึกว่าจะใส่เน้นดำน้ำอ่ะน่าจะใส่แบบเป็นนาฬิกา Sport ที่ได้กลิ่นอายความแบบชิลๆผู้ดีผู้ดีดูลุคสะอาดสะอ้านอะไรแบบนี้นะครับลองนึกภาพแล้วว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแต่งตัวเป็นสีดำล้วนนะครับเสื้อดำกางเกงดำนะแล้วก็เอานาฬิกาสีขาวล้วนอย่างนี้ไปใส่อ่ะมันก็จะดูแบบตัดกันแล้วก็เด่นขึ้นมามากๆเลยอ่ะหรือจะใส่กับเสื้อยืดกางเกงยีนนะครับผมว่านาฬิกาโทนแบบนี้มันได้กลิ่นอายความ casual ความชิลแล้วก็ความ clean ความสะอาดสะอ้านมากๆนะครับอย่างเงี้ยโอ้โหอยู่บนข้อนี่แบบสุดยอดเลยคือถ้าเกิดถามผมนะผมเอ็นเอียงมาทางสายขาวมากๆนะครับคือสายน้ำเงินมันก็ดูโอเคมันก็ดูโทนเข้ากันดีแต่ว่าอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูสายขาวอะเวลามองไกลๆอะ มันดูสะอาดอะนะครับคือมันให้กลิ่นอายของคนใส่ที่รักความเรียบร้อยรักความสะอาดสะอ้านรักความ clean ดูแบบ luxury แบบเงียบๆอะไรแบบนี้นะครับ feeling มันประมาณนั้นเลยนะแล้วก็การที่หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันใช้คู่สีแบบเป็นขาวแล้วก็น้ำเงินเข้มอะผมว่ามันทำให้นาฬิกาดูไม่จืดเกินไปด้วยนะคือถ้าเกิดมันเป็นสีดำล้วนไปเลยเนี่ยผมว่าโทนมันอาจจะดูแบบมีความขาวดำมากไปหน่อยแต่อันเนี้ยมันเป็นโทนที่แบบกำลังพอดีเลยนะครับน้ำเงินนี่มาแจมได้ประมาณนึงแล้วก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูแบบพอมี detail มีความน่ามองมากขึ้นน่ะถือว่าเป็นคู่สีที่ดีมากนะครับสำหรับสายขาวตัวนี้นะอันนี้ผมเชียร์สุดใจเลยนะครับสายขาวนี่คือดีงามมากๆต่อไปก็จะลองเป็นสายผ้าให้ดูนะครับซึ่งสายผ้าเนี่ยมีปัญหานิดนึงนะครับอย่างที่ผมพูดไปในตัวหน้าดำเลยนะก็คือความยาวเขาอะทำมาค่อนข้างจะมีปัญหาหน่อยนะครับคือจริงๆความยาวไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าสังเกตดูว่ารูสายเนี่ยฝั่งเนี้ยสายผ้ามันเจาะมาให้น้อยไปหน่อยสายยางที่ผมใส่ได้พอดีเนี่ยมีรูมากกว่า2รูนะครับดังนั้นไม่ต้องเดาเลยว่าสายผ้าเนี่ยผมใส่ไม่ได้แน่นอนนะซึ่งสายผ้า Maurice Lacroix เนี่ยเป็นสายที่จริงๆทำมาดีมากนะ texture เขาแบบสวยอะ texture ดูเรียบร้อยแล้วก็ความบางเนี่ยโอเคมากนะครับแต่ว่าผมใส่ไม่ได้อะดังนั้นก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบเสียดายมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะก็จะรู้สึกว่าแบบโอ้โหถ้าเกิดเขาทำสายมาสั้นกว่านี้นี่จะ perfect มากเลยนะครับจริงๆก็แอบบอกทั้งคุณมาเซลแล้วก็คุณสเตฟานไปหลายรอบแล้วนะครับคนใหญ่คนโตของ Maurice Lacroix นะเขาก็โอเคนะครับก็รอดูกันว่าอนาคตจะเป็นยังไงนี่อยู่กับสายผ้า คือพออยู่กับสายผ้าปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นนาฬิกา casual มากขึ้นนะครับ ก็คือใส่ในชีวิตประจำวันใส่แบบเป็น everyday watch ได้มากขึ้นนะ แล้วก็มีความเรียบร้อยขึ้นอีกประมาณหนึ่งด้วย ถ้าเกิดอยากได้ feeling ทางการจริงๆอ่ะสายผ้าพวกนี้ก็จะได้เปรียบเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะ ข้อมือผมเนี่ยใส่แล้วแบบรูไม่พออ่ะสามารถสอดนิ้วเข้าไปได้ 2 นิ้วแบบสบายๆเลย ดังนั้นถ้าเกิดจะใส่สายผ้าเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะข้อมือ 6.5 นิ้วเป็นต้นไปถึงจะโอเคนะครับ ซึ่ง feeling การอยู่บนสายผ้าก็ประมาณแบบนี้เนี่ย คือสายมันยังไม่ได้ดัดด้วย มันก็เลยดูแข็งๆหน่อยนะครับ ช่วงแรกๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาเนี่ยอาจจะต้องเอาไปดัดกับหมอนิดนึงนะ ไม่งั้นมันก็จะใส่แล้วมันลำบากบีบๆหน่อย แต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าโอเคนะครับ สวยดี กลิ่นอายรวมๆอาจจะคล้ายสายยางน้ำเงิน แต่ว่าด้วย texture มันอ่ะก็ดูแบบมีความเรียบร้อยมากขึ้น ใส่แบบไปงานที่มันต้องการความจริงจังมากขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวแถมให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพิเศษเลยก็คือเรือนนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่มันสามารถเอาไปใส่สายส้มได้ด้วยนะครับ ก็คือของเรือนสีดำนี่แหละ ว่าง่ายๆใครที่มีนาฬิกา 2 เรือนอ่ะหรือว่าในอนาคตถ้าเกิด Maurice Lacroix มีการเปิดขายสายแยกนะครับ ไอ้สายส้มเนี่ยเป็นสายที่แอบเข้ากับหน้าปัดขาวได้แบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ออกมาอย่างนี้เลยโอ้โหนะฮะเพื่อนๆลองดูแบบ ใช่เลยคือมันเป็นคู่สีที่แบบไปด้วยกันได้เฉยเลยนะครับ ทั้งๆที่หน้าปัดเนี่ยมันมีการแจมน้ำเงินมาด้วยนะ แต่ว่าอยู่กับสายส้มนี่ก็ไปได้สบายๆเลยอะดูเป็นนาฬิกาที่ Sport ขึ้น แล้วก็มีความขี้เล่น มีความแบบเด่นเตะตามากขึ้นอีกมากๆนะครับ เวลาอยู่บนข้อนะโหมันได้กลิ่นอายคนละแบบกับสีดำนะ คือสีดำอ่ะมันเป็นแบบ Sport ลุยดุดันใช่ไหมครับ สีส้มดำแต่ว่าอันเนี้ยพอเป็นส้มขาวอ่ะมันดูแบบ Sport คุณหนูแบบผู้ดีผู้ดีอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหสวยมากนะ ยังไงลองดูเป็นไอเดียได้นะครับสำหรับคนที่มีนาฬิกาเรือนขาว คือจริงๆหน้าดำก็ใส่สายขาวได้นะเผื่อใครที่แบบอยากเอามาสลับกันเนี่ยผมลองทาบให้ดูนะ ก็ออกมาประมาณอย่างนี้ ก็จะดู Sport คุณหนูแต่ว่าดูดุอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เหมือนสลับกันอ่ะก็จะดูแบบคุณหนูคุณหนูดูแบบผู้ดีผู้ดีหน่อยที่หน้าปัด แต่ตัวสายก็มีความขี้เล่นมากขึ้นนิดนึง ดังนั้นถือว่าเป็นคู่ที่แบบสลับกันได้แบบค่อนข้างจะหลากหลายมากๆนะครับ เอาง่ายๆ ถ้าเกิดใครมีนาฬิกาเรือนเนี่ย2สีอ่ะเราจะมีสายให้สลับเนี่ย6เส้นนะครับ เรียกว่าโยกไปโยกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่คือแบบโอ้โหนัวมากๆนะครับ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปเลือกกันดูได้นะ คือถ้าเกิดมีงบจริงๆก็ 2 สีไปเลยก็ได้นะครับ ผมว่ามันก็สนุกดีในการเปลี่ยนสายนะครับ ส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ 72,900 บาทนะ อันนี้คือราคาที่ได้สาย 3 เส้นเลย ราคามันจะอยู่ในช่วงแบบป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนใกล้ๆกับตัวไอคอนนะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาสไตล์ดำน้ำอยู่ แล้วก็อยากได้แบบกลิ่นอายที่มันดูมีความหรูอยู่ด้วย แล้วก็เปลี่ยนสายสนุกเนี่ย ผมว่าเรือนนี้ก็เป็นคำตอบที่ดีเหมือนกันนะ ก็สามารถไปตามหาซื้อกันได้ที่ช็อปของ Maurice Lacroix ที่เกสรพลาซ่านะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ